การกินข้าวกับใครคงไม่อบอุ่นใจเท่ากับกินข้าวกับคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องแน่นอน เหมือนเป็นการชาร์จพลังกายพลังใจ เช่นเดียวกับนุ๊ก ธนดล เมื่อล่าสุดครอบครัวนุ๊กได้มาเที่ยวที่บ้าน นุ๊กก็ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นใน เฟซบุ๊ก ว่า ความอบอุ่นมีความสุขที่เวลาพ่อกับแม่มาหาล่ะ มีที่อยู่ที่กินเป็นที่ของตัวเอง ไม่ต้องรีบกลับบ้าน จะกลับตอนไหนก็ได้ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ทำให้มีวันนี้ แล้วนุกก็แท็กแม่ต้นภิรมยาสิริแวว ทำงานหนักๆ เหน็ดเหนื่อยแบบนี้เจอกับมื้อพิเศษ รอยยิ้มจากคนในครอบครัว ความเหนื่อยที่มีก็หายไปเลยนะคะ